ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ วันนี้คุณแม่โปรผ้าแล้วค่ะ เงียบมากเลยค่ะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่ค่ะ ใช้เงินหมดบ่ค่ะ ถึงขายผ้าไหมถึงเงียบมากเลยค่ะ พันเจ็ดไม่ขายขายพันหกนะคะ ค่ะ เป็นลายร้อยดาวค่ะ ยอดฮิตติดอันดับมาตลอดนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะร้อยดาวค่ะ คุณแม่โปรทุนนะคะ ส่วนมากคุณแม่จะโปรทุนค่ะ อันนี้ค่ะร้อยดาวค่ะ ยอดฮิตติดอันดับมาตลอดนะคะ ลายร้อยดาวค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ โทรทักโทรแจ้งคุณแม่นะคะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะลายร้อยดาวนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ลายร้อยดาวค่ะ ค่ะ เป็นลายที่ยอดฮิตติดอันดับมาตลอดนะคะ ลายร้อยดาวค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะ รหัสสองก็เป็นร้อยดาวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสีของเราจะไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะนี่ก็ร้อยดาวหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองนะคะ ค่ะ ความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ ค่ะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ นี่ค่ะร้อยดาวค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ลายร้อยดาวค่ะ ค่ะ เนื้อผ้าสวยค่ะ เป็นผ้าคัดเกรดนะคะ ค่ะพันเจ็ดไม่ขายขายพันหกค่ะ ค่ะ ผ้าคัดเกรดค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ จะไปเป็นของขวัญของฝากก็ ก็โทรบอกโทรแจ้งคุณแม่นะคะ อันผืนนี้หนาหนาค่ะ ทำไมหนาจังเลยค่ะ หนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะ สวยค่ะ ลายดอกไม้ค่ะ ลายดอกไม้จีน ลายต้นข้าวโพดค่ะ ค่ะ เหมือนต้นข้าวโพดนะคะ เขาเรียกว่าดอกไม้จีนค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ดูดีดูเด่นนะคะ ดอกไม้จีนนะคะ ค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ เต็มสองเมตรนะคะ หนามากเลยค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ พันห้าไม่ขาย ขายพันหกนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปี สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็ลายอันนี้ค่ะเขาเรียกว่าลาย ค่ะลายดอกผักขะแยงนะคะ ผืนผ้าเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีเม็ดมะขามค่ะ ค่ะคุณเฒ่าคนแก่ชอบมากค่ะ ท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากให้กับคุณยายคุณย่าของเราก็โทรทักโทรแจ้งคุณแม่นะคะ ค่ะเป็นลายดอกผักขะแยงค่ะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ ค่ะนี่ค่ะลายดอกผักขะแยงค่ะ สวยค่ะ ดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ นกบ้านคุณแม่เยอะเยอะค่ะ นกหลายค่ะทำรังเต็มกันไปหมด ค่ะ เพราะว่า มันเป็นอยู่ข้างนอกหมู่บ้านค่ะ มันคนละฝั่งค่ะ คนละฝั่งแล้วก็คุณแม่ก็เป็น มันเป็นสวนค่ะ สวนมีต้นไม้ต้นอะไรค่ะ นกก็เยอะค่ะ อันนี้ค่ะลายดอกค่ะ ดอกผักขะแยงค่ะ ค่ะพันหกเป็นผ้าคัดเกรดนะคะ อันนี้ก็ดอกมะเขือค่ะ แต่ผ้าคัดเกรดค่ะ เกรดหนาแน่นค่ะ ผ้าเกรดดีนะคะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะหนึ่งพัน หกห้าไอหกร้อยบาทนะคะ ค่ะคลิปนี้จะอยู่ที่พันหกค่ะพันเจ็ดขายพันเจ็ดพันเจ็ดไม่ขายขายพันหกนะคะ ค่ะเป็นรอบโปรโมชั่นค่ะ ค่ะรอบโปรโมชั่นนะคะ สวยดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักบอกทักแจ้งค่ะ
Đó là thủ tục đối với tài xế. Đúng rồi đây, rồi đây đây không đi theo này có nghệ thuật nghề ở chỗ mà ta thấy chỉ
ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาท อันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นลายดอกมะลิค่ะ ค่ะสีค่ะผืนผ้าเป็นสีเทามุกค่ะ ลายดอกมะลินะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนามากค่ะ เป็นผ้าคัดเกรดนะคะ ค่ะนี่ค่ะลายดอกมะลิค่ะ สวยค่ะ ดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะลายเก่าลายโบราณของเราค่ะ ผืนผ้าก็เป็นสีเทาค่ะ สีเทามุกนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ แต่ก่อนคุณแม่ขายพันเจ็ดแล้วก็หลังมานี่ค่ะ โปรหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ภาพมันตรงกันโอเคกันไหมค่ะ ท่านทักมานะคะ ค่ะหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะเนื้อผ้านี่ก็สวยนะคะ นี่ก็ขาวดำค่ะ สวยโดดเด่นมากค่ะ งานขาวดำนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ งานขาวดำเนี่ยค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะนี่ค่ะก็ลายเต่างับค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะลายเต่างับนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดปีค่ะสวยค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะ ค่ะเต่างับค่ะ ค่ะสนใจก็โทรบอกนะคะสนใจค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะเอาไปเป็นของขวัญของฝากในวันเกษียณก็เหมาะสมนะคะ ค่ะท่านจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในวันเกษียณค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดการงานตลอดปีนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะขอก้นหอยค่ะล้อมดวงพระอาทิตย์นะคะ ค่ะสวยดูดีดูเด่นมากค่ะเป็นสีธรรมชาตินะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะโดดเด่นมากค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ขอก้นหอยล้อมพระอาทิตย์ค่ะสวยค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะมีแต่ผืนสวยๆงามๆค่ะ ออร่ามากค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ ก็ลายนี่ค่ะเขาเรียกว่าลาย ลายนาคีนะคะ ค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ผืนผ้าเป็นสีแดงเม็ดมะขามสีเม็ดมะขามนะคะสีโกโก้นะคะมะขามค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะ ลายดอกแก้วใหญ่ค่ะ ผืนผ้าเป็นสีฟ้าใสนะคะ ค่ะลายดอกแก้วใหญ่ค่ะ สวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ ความยาว สองเมตรนะคะ กว้างสองเมตรยาวหนึ่งนะคะ สองคูณหนึ่งนะคะ ค่ะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ ค่ะ สองร้อยบาทค่ะ ไอ้พันพันหกคุณแม่พูดอะไรไป error ไปใหญ่แล้วค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาท พันเจ็ดไม่ขาย ขายพันหกค่ะ ค่ะ เป็นลายดอกแก้วใหญ่นะคะ สวยนะคะ ค่ะ ไปเป็นของขวัญของฝากได้ค่ะ ผ้าไหมเป็นมรดกตกทอดได้นะคะ คุณแม่คุณแม่แม่ทุกท่านนะคะ ค่ะ เราไม่ค่ะ เรามีหลายผืนค่ะ เวลาเราลูกหลานเป็นเหย้าเป็นเรือนไป แบ่งให้ลูกให้หลานไป เพราะเป็นของที่ขายได้ค่ะ ของขายได้คือมรดกได้นะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ลายนพเก้าค่ะ ผืนผ้าเป็นสีเทานะคะ เนื้อผ้าหนามากค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ลายนพเก้าค่ะ เก้าหน้าเก้าหลังเก้าดีเก้าเด่นนะคะ ค่ะ นพเก้าค่ะ ค่ะ นี่ก็ลายเรือหงส์นะคะ สีฟ้าเทาค่ะ ค่ะ สีเทาค่ะ ลายเรือหงส์ค่ะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ สีเทาลายเรือหงส์ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ เป็นรอบโปรโมชั่นนะคะ รอบโปรแล้วค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ นี่ก็เขียวเหนียวซับค่ะ ดอกแก้วค่ะ ขอดอกแก้วนะคะ ค่ะ สวยค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ ความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สนใจผืนไหนโทรบอกโทรทักคุณแม่ค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ
าวเน็ตก็บอกว่าอยากให้ไมค์และโตโน่คบกันจริงๆนะ เพราะศีลเสมอกันมาก คนหนึ่งหลวงประดิษฐ์มโนคำ อีกคนเท้าเสกสรรวาจา กว่าจะพูดได้แต่ละคำนึกแล้วนึกอีก
ค่ะผืนนี้ก็สวยค่ะ
ฟังแล้วชาวเน็ตก็บอกว่าอยากให้ไมค์และโตโน่คบกันจริงๆนะ
ค่ะนี่ค่ะเป็นดอกกระเจียวผืนนี้สวยงามมากค่ะ แล้วก็เป็นค่ะเขาเรียกว่าเครือสมอทอมือนะคะ เส้นยืนมันเป็นมันลายค่ะ เส้นยืนลายค่ะ ค่ะผืนนี้สวยค่ะ ดอกแก้วผืนนี้สวยนะคะ ไอไอดอกกระเจียวค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะพันห้าไม่ขายขายพันหกนะคะ ค่ะคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ดอกกระเจียวสวยมากงามมากค่ะ ค่ะ โดดเด่นดูดีดูเด่นค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงปีใหม่แล้วก็อย่าเก็บอย่าจนปวดแข้งปวดขาก็ให้หายไปจากปีเก่าค่ะ มีแต่ความโชคดีนะคะ ร่ำรวยทุกท่านถูกรางวัลที่หนึ่งทุกท่านค่ะ
เป็นหลักฐานหรืออะไรก็แล้วแต่